เราจึง ต้องมีการ คืนความยุติธรรม ให้กับพี่น้องประชาชนที่ถูกดูดเงินออกไป รัฐบาลต้องตั้ง คณะกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะจัดการเคลียร์เรื่องนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องจัดการครับ ธนาคารคือผู้เสียหายธนาคารจะต้องไปดำเนินการ แจ้งความจับกุมไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้น โดย เจ้าของบัญชี คือพยาน เราไม่ใช่ผู้เสียหายครับ ธนาคารปกป้องทรัพย์สินของเราไม่ได้ ธนาคารคือผู้เสียหาย ท่านทั้งหลายครับ ดังนั้นเนี่ย เราจึง ต้องมีการ คืนความยุติธรรม ให้กับพี่น้องประชาชนที่ถูกดูดเงินออกไป อย่างกรณีแม่ค้าที่อำเภอนาแห้วเนี่ยเขาไม่ได้กดโอนเงินออกจากบัญชีนะที่สูญเสียไปล้านกว่าบาทตอนนี้เนี่ย ยังอยู่ในสภาพจิตใจที่หดหู่เป็นโรคซึมเศร้าไปเลยเพราะเงินเก็บมาทั้งชีวิตล้านกว่าบาทเนี่ยลงทะเบียนยกเลิกคนละครึ่งเนี่ย ถูกดูดออกไปทั้งธนาคารธกส.ทั้งธนาคารกรุงไทยเนี่ย ต้องรับผิดชอบครับเพราะคุณไม่มีมาตรการป้องกันเนี่ย คุณปล่อยให้แก๊งแฮกเกอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์แฮกเข้ามาแล้วดูดเงินของลูกค้าออกไปได้อย่างไร หรือกรณี ร้านค้า แม่ค้าขายข้าวต้มเนี่ยเขาบอกว่ากดปุ่มแอปเพื่อที่จะขอคืนภาษีเอาเขาก็อยากได้นี่ครับคืนภาษีนี่ลดภาษีนี่ แล้วเงินก็ถูกโอนออกไปคนเหล่านี้มีมากครับ เป็นล้านล้านคน บางคนถูกดูดหมื่นบางคนถูกดูด20,000ทุกหมู่บ้านไม่อยากพูดบางคนอับอายขายขี้หน้าเขา ธนาคารต้องรับผิดชอบทั้งหมด รัฐบาลต้องตั้ง คณะกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะจัดการเคลียร์เรื่องนี้ ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องจัดการครับ เพราะอะไร เพราะ ของระบบเศรษฐกิจโดยส่วนรวม ท่านจะให้พี่น้องประชาชนที่มีแอปธนาคารนี่ธนาคารออนไลน์นี่ตกอยู่ในความ หวาดวิตกหวาดกลัวได้ไงครับเพราะมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของประชาชน ธนาคารทยอยปิดสาขาและเรียกร้องให้คนนี่ใช้เงินผ่าน แอปของธนาคารเนี่ยผ่านธนาคารออนไลน์เนี่ย ดังนั้นธนาคารต้องรับผิดชอบ พี่น้องประชาชนที่เอาเงินไปฝากธนาคาร เขาก็ได้ดอกเบี้ย บาทหนึ่งบ้าง50 ตังค์บ้างต่อปีนะครับ ธนาคารเอาไปปล่อยกู้8 บาท 9 บาท ตรงนั้นนี่คือประโยชน์ที่ธนาคารได้ไปแล้วนะครับ และเมื่อธนาคารเอาทรัพย์เข้าไปแล้ว ไม่สามารถที่จะ ป้องกันทรัพย์ของเขาได้ ธนาคารต้องรับผิดชอบ ที่ผมต้องบอกกับท่านทั้งหลายว่า เวลาตำรวจเขาสืบจับไปนั้นจับบัญชีม้ามา 20-30 คนจากบัญชีม้าโอนเงินไป แนวชายแดนจากแนวชายแดนบัญชีสุดท้ายคืออะไรครับ คือพ่อค้าวัวบ้าง พ่อค้าควายบ้าง คนจีนเอาเงินสดมาซื้อวัวซื้อควายขนเข้าไปในลาวและส่งจากลาว ไปที่ประเทศจีนผ่านเวียดนาม ซื้อวัวซื้อควาย เข้าไปในกัมพูชา ส่งไปที่จีน นี่คือการหลอกต้ม เอาเงินของคนไทยไปโดยที่รัฐบาลไม่มีมาตรการในการไปบีบบังคับ หรือจงใจไม่บีบบังคับ ธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลัง ไม่รู้ร้อนรู้หนาว ผมจะยกคำพิพากษา ของศาลฎีกา ให้ท่านทั้งหลายฟัง คดีก็คือว่า มีเงินหายออกไปจากบัญชี โดยการกด ATM ผู้เสียหายก็ไปฟ้อง ขอเอาเงิน จากธนาคารคืนธนาคารก็สู้ บอกว่าความรับผิดชอบของบัตร ATM นั้นอยู่ที่เจ้าของบัญชี การที่เงินถูกกดออกจากตู้ ATM เป็นผู้ เสียหายจริงคือ ผู้ที่ถือบัตร ATM แต่เขาก็ยืนยันและพิสูจน์ทางเทคโนโลยีได้ว่า บัตร ATM ซึ่งธนาคารเป็นคนออกให้นั้นเนี่ยไม่ได้กด เอาเงินออกมาแต่เป็นบัตร ATM อื่น ที่ก๊อปปี้ ซึ่งจะต้อง มีไส้สนกล ในธนาคารหรืออาจจะเป็นแก๊งที่ดูดเอาข้อมูล ในบัตร ATM ไปกดเอาเงินออกมา ศาลฎีกาพิพากษาว่า เมื่อ เจ้าของบัญชีไม่ได้กด ATM เบิกเงินออกจากบัญชี ไม่ใช่ผู้เสียหาย ผู้ที่เสียหายก็คือธนาคาร ดังนั้นทรัพย์ ที่เจ้าของเงิน ที่มี ATM เอาไปฝากไว้เนี่ย ก็ยังเป็นทรัพย์ ที่อยู่ครบถ้วนบริบูรณ์เหมือนเดิม ธนาคารต้องชดใช้ และธนาคารก็ชดใช้ให้ทั้งหมดครับเพราะธนาคารเป็นผู้เสียหาย ดังนั้นเมื่อเทียบเคียงกันกับเรื่องนี้ เราไม่ได้เป็นผู้กดโอนเงินหรือเราไม่ได้ทำการโอนเงิน เราไม่ใช่ผู้เสียหาย เราแค่พยาน ธนาคารคือผู้เสียหาย และธนาคารต้องคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันดูดไปจากบัญชีของพี่น้องประชาชนหลายล้านคนนี่ให้กับเขาทั้งหมด และเรื่องนี้จะต้องทำเป็นขบวนการ ใหญ่เพื่อที่จะช่วยพี่น้องประชาชน นี่ถูกหลอกไป7 ล้านคนครับ แต่รัฐบาลเฉย เงินที่สูญเสียไป1,700,000 ล้านล้านบาทแล้ว มากกว่า1,700,000 ล้านล้านที่สูญเสียไปต้องเอาคืนมาให้กับพี่น้องประชาชน และผู้ที่จะคืนก็คือธนาคารนี่แหละครับ เพราะคุณปล่อยให้เกิดขบวนการแฮกเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ของคุณทั้งที่คุณป้องกันได้ ไอ้ศูนย์บูรณาการที่ตั้งขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นกระทรวงดิจิตอลเนี่ยกระทรวงดีสำนักงานตำรวจไซเบอร์สมาคมธนาคาร ไม่มีประสิทธิภาพ เพราะอะไรครับ ปัญหาก็คือธนาคารไม่ต้องการความรับผิดชอบ ไม่อยากแสดงความรับผิดชอบ เวลาตำรวจไปขอข้อมูลว่า เงินนี่โอนไปบัญชีไหนก็ให้มาแต่เลขบัญชีไม่ยอมให้ ธนาคารต้องไปขอหมายศาลมาอีก ช้าไม่ทันการโอเอเพราะอะไรเพราะธนาคารรู้ ว่าตัวเองเนี่ย คือผู้เสียหาย ตัวเองต้องรับผิดชอบในการคืนเงินทุกบาททุกสตางค์ให้กับลูกค้าจึงพยายามเตะถ่วงเวลา ไม่ยอมให้ คดีมันเสร็จสิ้นโดยเร็ว ถ้าคดีเสร็จสิ้นโดยเร็วธนาคารคือผู้เสียหาย เจ้าของบัญชีก็สามารถเอาเงินคืนได้ทุกบาททุกสตางค์ พร้อมดอกเบี้ยด้วย นี่ไงครับคือสิ่งที่มันอยู่ในระบบที่ไม่ยอมแก้ไข ต้องแจ้งกับพี่น้องประชาชนไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญ ทั้งด้านกฎหมาย ด้านการคืนเงินให้กับพี่น้องประชาชน จะตั้งคณะทำงานขึ้นมาเล็กๆคณะหนึ่ง ประสานงานให้ผู้เสียหายทุกคนเนี่ยได้มารวมกันเพื่อที่จะเรียกร้องให้ธนาคารแห่งประเทศไทย กระทรวงการคลังและรัฐบาลนี่จัดการสั่งการไปที่สมาคมธนาคาร ให้ธนาคารทุกธนาคารที่เป็นผู้ดูแลบัญชีเงินฝากของพี่น้องประชาชนที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงเอาไปนั้นเนี่ยคืนเงินให้กับพวกเขา เดี๋ยวจะแจ้งนะครับ ให้ทุกท่านเนี่ยส่งรายละเอียดมา และตอนนี้ก็ประสานไปที่ศูนย์ข้อมูลของคนที่เสียหายกำลังจะแยกแยะประเภทนะครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องปัจจุบันทันด่วนจะต้องทำอ่ะ เพราะเขาหาเงินมาด้วยความสุจริตทั้งชีวิต แล้วมาถูกดูดเงินไปด้วยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแล้วไม่ช่วยเขาเอาเงินคืนเนี่ย ผมว่าเราจะใจดำเกินไปครับ ต้องประสานกับผู้มีอำนาจ ทั้งในกระทรวงการคลัง ทั้งในธนาคารแห่งประเทศไทย ให้ท่านทำตามกฎหมายที่มีอยู่ ท่านอย่าช้า รีบดำเนินการ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราไม่ได้โอนเอง ฟังไว้นะครับ พี่น้องประชาชนผู้เสียหายทุกท่าน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราไม่โอนเอง เงินยังเป็นของเรา เราไม่ใช่ผู้เสียหาย ผู้เสียหายคือธนาคาร ธนาคารต้องไปดำเนินการลากคอไอ้พวกไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมาลงโทษ และธนาคารจะต้องมีภาระในการคืนเงินให้เราครบถ้วนทุกบาททุกสตางค์นี่คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น เพราะเป็นความยุติธรรม เดี๋ยวจะแจ้งพี่น้องประชาชนไปนะครับ ว่าเราจะจัดตั้งทีมงานขึ้นมา เพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้อย่างไร ก็ต้องบอกคุณแม่นะครับ ที่อยู่ที่นาแห้วเนี่ยที่ถูกดูดเงินไปล้านกว่าบาทเนี่ยแม่ค้าร้านขายข้าวต้มนนทบุรีเนี่ยเงิน600,000เหลืออยู่65 สตางค์เนี่ยท่านต้องได้คืนทุกบาททุกสตางค์ครับ ต้องจัดการช่วยเหลือกัน แล้วต้องแจ้งข่าวไปนะครับสำหรับคนที่ถูกดูดเงินไปทุกคนนะครับ เตรียมหลักฐานทุกคนเตรียม เพื่อที่จะให้ธนาคารที่เป็นเจ้าของบัญชีชดใช้ความเสียหายให้กับพวกท่าน เรื่องนี้ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอน เอาละครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับ วาระแห่งชาติในการทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จบไป วันนี้เรามาพูดกันเรื่องสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลง